สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมน้องติมนะครับ จากบริษัท FMC นะครับ วันนี้จะพา ท่านลูกค้านะครับมาชมแปลงสาธิตพีวาทอนนะครับ ผลิตภัณฑ์พีวาทอนป้องกันและกำจัดหนอนกระทู้ข้าวโพดนะครับ วันนี้ปลูกข้าวโพดอยู่ที่ปากช่องนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ตอนนี้อายุข้าวโพดประมาณสัก 18 วัน นะครับ 15-18 วันนะครับ ก็สิ่งที่สำคัญที่อยากจะ พาพ่อแม่พี่น้องท่านเกษตรกรมาชมก็คือการระบาดของหนอนกระทู้ข้าวโพดนะครับ มาชมกันเลยครับ นะครับ ก็ข้าวโพดเนี่ยปลูกวันที่ 28 มิถุนายนนะครับ นี่ครับ ดูลักษณะการระบาดของหนอนกระทู้ข้าวโพดนะครับ เริ่มวางไข่ตั้งแต่ข้าวโพดหลังงอกเนี่ยอายุประมาณสัก3 วันครับ ก็จะวางไข่ให้เห็นเลยนะครับ พอกลุ่มไข่เริ่มฟักนะครับเขาก็จะเริ่มกินใบข้างนอกก่อนนะครับ จะสังเกตนะครับว่าหนอนกระทู้ข้าวโพดเนี่ยจะวางไข่เป็นกลุ่ม นะครับ วางไข่เป็นกลุ่มเสร็จแล้วก็จะกินกันเองนะครับ กินกันเองจนเหลือตัวที่แข็งแรงที่สุดนะครับ ถึงจะมาอยู่ในยอดข้าวโพด นะครับ ก็เป็นการจัดการแบบธรรมชาติเนาะ เลือกคัดสรรตัวที่แข็งแรงที่สุด แต่ตัวที่แข็งแรงที่สุดนั่นแหละครับที่ทำลายผลผลิตของเรานะครับ จะสังเกตได้ว่าข้าวโพดงอกประมาณแค่ 15 วันเนี่ยกินพุนเลย นะครับ นี่ครับดูครับ 100% นะครับ 100% นะครับ ทุกต้นนะครับ ไม่มีต้นไหนที่ไม่กิน นะครับ 100% การระบาด เห็นไหมครับ การระบาดหนักมากนะครับ ก็ ผมเชื่อว่าทุกพี่ๆนะครับ เกษตรกรท่านลูกค้าที่ปลูกข้าวโพดนะครับ ก็จะเจอปัญหาหนอนกระทู้ข้าวโพดที่ระบาดอยู่ในพื้นที่นะครับ แต่ว่าหลายท่านหลายคนก็คงไม่ปล่อยให้มันระบาดลุกลามมากมายขนาดนี้นะครับ แต่เชื่ออย่างหนึ่งว่าเวลาที่เราปลูกข้าวโพดนะครับ เวลาที่ท่านเกษตรกรนะครับปลูกข้าวโพดคือไร่เราไม่ได้ปลูกแค่เหมือนผมเนี่ยผมปลูกงานเดียวสามารถฉีดทุกวันได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นท่านเกษตรกรท่านลูกค้าที่ปลูก30 ไร่ 20 ไร่ 100 ไร่ 200 ไร่นะครับ มากกว่า 300 ไร่นะครับ ก็จะมีปัญหามากในการที่จะ วนเวียนกลับไปฉีดยาหรือกลับไปจัดการหนอนกระทู้ข้าวโพดอยู่ตลอดเวลานะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ พุนเลยครับ กินเห็นไหมครับ กินใบ กินยอดขาดไปเลย นะครับ การระบาดรุนแรงมากนะครับ
วันนี้ก็จะพามาดูสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอนะครับ ก็คือ ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ป้องกันแล้วก็กำจัดหนอนกระทู้ข้าวโพดในขวดเดียวนะครับ ก็คือผลิตภัณฑ์ MC นะครับ อยากจะแนะนำคือผลิตภัณฑ์ตัวพิวทอนครับ อันนี้หลังฉีดไป 7 วันนะครับ ข้าวโพดงอกประมาณสัก 7 วันครับ ก็จะพบการทำลายนะครับในใบล่างๆ เนื่องจากตัวพิวทอนเนี่ยเขาจะออกฤทธิ์ในลักษณะของการดูดซึมนะครับ ไปที่ใบไปที่ต้นของข้าวโพดนะครับ พอดูดซึมเสร็จแล้วเนี่ยลักษณะการทำลายของหนอนข้าวโพดก็คือจะเข้ามากินที่ใบข้าวโพดก่อนนะครับ นี่ครับ กินที่ใบข้าวโพดใบล่างๆเนี่ยก็จะมีร่องรอยการทำลายนะครับ พอเขากัดกินที่ใบล่างของข้าวโพดแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะได้รับสารเข้าไปทำให้ขากรรไกรของเขาเนี่ยค้างแล้วก็ไม่สามารถทานอาหารได้ การเจริญเติบโตของเขาก็จะหยุดชะงักแล้วก็จะตายนะครับ หลังจากนั้นประมาณ 2-3 วันนะครับ
เนี่ยขณะที่เราเดินอยู่เนี่ยเห็นไหมครับ ก็จะพบกลุ่มไข่ของหนอนมาไข่อยู่ตลอดเวลานะครับ อันนี้เป็นยอดใหม่นะครับ ถ้าลักษณะกลุ่มไข่แบบนี้คือไข่เมื่อคืนนะครับ ไข่เมื่อคืนนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะฟักเป็นตัวออกมา แล้วก็กัดใบข้าวโพดนะครับ กัดใบข้าวโพดเข้าไปนะครับ กัดแค่คำแรกนะครับ ก็รับสารพิวทอนเข้าไปก็จะหยุดการกินทันทีนะครับ หยุดการทำลายทันทีเลยนะครับ เพราะนั้นก็เป็นเรื่องของการวางแผนนะครับ ว่าเราจะฉีดพิวทอนช่วงไหนของอายุข้าวโพดดีนะครับ ว่าจะฉีดดูการระบาดนะครับ ถ้าการระบาดรุนแรงนะครับ เกิน 30% ของพื้นที่นะครับ ก็สามารถฉีดได้เลย แต่ถ้ายังไม่ถึงนะครับ ก็วางแผนให้ดีนะครับ ว่าจะฉีดช่วง 20 วันไหม 30 วันไหมนะครับ หรือจะไปฉีดช่วงข้าวโพดออกดอกหัวก็ได้นะครับ ก็
หนอนของแท้ต้องพีวาทอนครับ มาใช้กันพี่ เนี่ย 15 วันแล้วพี่ สบายใจพี่ ท่อนป้องกันก่อนนะครับพีวาทอน 1 ขวดนะครับ 1 ขวด 1 ลิตร สามารถฉีดได้ 10 ถึง 12 ไร่ครับพี่ ครับสวัสดีครับ ไปแล้วนะ